แต่ว่าคือ สำหรับกี้เนี่ยคือเราพื้นฐานเราคบกันแบบเป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ fix ทั้งคู่ว่าเราจะต้องแบบเป็นแบบนี้ตลอดไปหรืออะไรยังไงคืออะไรที่มันปรับเปลี่ยนกันได้เราก็ปรับเปลี่ยนกันพูดคุยกันแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วมัน สองคนมันเข้ากันไม่ได้จริงๆหรืออะไรก็แล้วแต่มัน ก็หยุดแล้วก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าที่เราจะไป เหมือนว่าไปฝืนไปลากยาวจนกระทั่งแบบโกรธกันขึ้นมาต่างคนต่างแบบทำอะไรไม่ดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าเป็นการเลิกราที่จบลงด้วยดีไหมคะมากกี้ถือว่าเป็นการเลิกราที่จบลงด้วยดีไหม
อะไรนะคะ ดีโอเคค่ะไม่ได้ทะเลาะคุยกันค่ะคุยกันแต่คือก็ไม่ได้คุยกันเยอะเหมือนแต่ก่อนแต่คือมีอะไรก็คุยกันค่ะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้โกรธเจอกันได้ค่ะ
ความเส้นสุดท้ายของมันคืออะไรอะพี่
อุ๊ย หนูไม่เป็นคนละเอียดขนาดนั้นน่ะว่าแบบเส้นสุดท้ายคืออะไรแต่ว่ารวมๆอะค่ะรวม
กับที่
พี่ครับบอยปกรณ์นี่คือมือที่สามของเราไหมครับ
ๆไม่ค่ะไม่ใช่
ก็ยืนยันแทนพี่บอยได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่บอยก็ยังเป็นเพื่อนที่สนิทเหมือนเดิม
ก็ถูกจับจ้องเป็นเรา
ก็ถูกจับจ้องแบบนี้มา ทุกครั้ง <chuckles> ทุกครั้งใช่ค่ะ
เราได้ไปคุยกับพี่บอยยังครับ
มีคุยไหมมีแต่ขอโทษเขาที่ทำให้เขาต้องแบบมาเกี่ยวข้องในเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับที่
ตัวบอยเขาเครียดไหมคะเป็นข่าวหรือว่าเป็นมือที่สาม
เขาไม่เครียดนะเขาก็บอกไม่เป็นไรเพราะว่าผลัดกัน <chuckles> ผลัดกัน
กับที่เรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ที่จริง คนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะแต่ละคนก็มีความที่แตกต่างกันออกไปค่ะเพราะฉะนั้น ความรักของแต่ละคู่หรือแต่ละคนมันไม่น่าจะเอามาเปรียบเทียบกันได้แต่ว่ามันก็เป็นความคิดของแต่ละคนเนาะกี้ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรทั้งนั้นค่ะ
มี
เพื่อนๆนี่ได้มีคุยกันบ้างไหมครับถึงเรื่องนี้
คุยแต่เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายอดรู้ <chuckles> ค่ะ
เขาเปรียบ
พี่ตอน
เทียบว่าเหมือนแบบมีตัวละครที่คล้ายกันเลยทั้งแฟนเราเป็นผู้จัดหรือว่ามือที่สามก็เป็นเพื่อนคู่จิ้นอะไรเงี้ย
มันก็ ตัวละครที่คล้ายกันแต่ character ไม่เหมือนกันค่ะ
พี่ครับโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับพี่ต้องมีสูงไหมครับที่เธอนะ
เออเป็นแบบนี้ดีแล้วเป็นแบบนี้ดีแล้วก็คือเราก็เคลียร์เขาก็เคลียร์ค่ะแล้วก็ เป็นแบบนี้มันก็สบายใจดีคือเป็นเพื่อนกันคือเรารู้จักกันมานานแล้วด้วยค่ะแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบ ไม่อยากที่จะแบบว่ากับคนที่เรารู้จักกันมานานแล้วต้องแบบว่าทำเป็นไม่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโดยส่วนตัวกี้นะถ้าเราจะเคลียร์อะไรแล้วเราก็เคลียร์ให้มันแบบ ให้มัน แบบโอเคแบบดีค่ะ
พี่ครับตอนนี้
พี่ค่ะมัน
ภาษาหนึ่งยัง
มีข่าวว่าเหมือนพี่ต้องเขาแบบว่าคบนางเอกของช่องสามเด็กใหม่เงี้ยชื่อน้องพลอยอะไรเงี้ย
ไม่ทราบค่ะ <chuckles> ไม่ทราบจริงๆ
เหมือนแบบว่าคนก็บอกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นชนวนที่แบบจริงๆแล้วเหมือนพี่เขาไปมีแล้วแบบทำให้เราเลิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมั้งคะ ไม่น่าจะใช่แต่ว่าคือถามว่าทราบไหมก็ไม่ทราบจริงๆเพราะก็ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว คือนานแล้วค่ะไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวมีแค่คุยเรื่องแบบ เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปมากกว่า
กับตัวน้อง